สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม sos Game Show อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Pixel Gun Season สองแล้วนะครับ จำได้ไหมครับว่าผมสัญญาที่จะซื้อค้อนเอาไว้ นี่นะครับ มันได้อัปเดตในช่วงคริสต์มาสนะคะค้อนทองมี damage ยี่สิบสี่นะครับเหลือนี่นะครับ แล้วมันก็จะมีโหมดปืน ไฟเข้ามา มันจะเป็นกลายเป็นอย่างนี้แทนนะ นี่นะครับ หลังจากปืนนี้ คุณอยากเห็นปืนใหม่ไหมครับ ปืนที่มันโดนแบนไปนานนะครับ Hater Dater นะครับ นี่นะครับ เป็นปืนที่ถูกแบนไปนานมากเลยนะครับ อ่ะแล้วเราจะมาเก็บตังค์ซื้อนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ กับ map ใหม่หรือจะ map เก่านะครับโอ้ใช่ผมลืมบอกนะครับ วันนี้อยู่กับคุณ Move Wolf Gamer นะครับ วันนี้บอล คุณบอลกับแขกรับเชิญใหม่ของเรา ชื่อจิรยุทธ์อะไรสักอย่างนี่ไง นี่นะครับ เขาไม่ได้มานะครับ ผมก็เลยต้อง เอ้ย นี่ไง Wolf Gamer จอยกับเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองประสิทธิภาพปืนใหม่กับค้อนทองกันเลยนะครับ Hater Dater นี่แบบเป็นปืนที่ถูกแบนไปนานนะคะ เมื่อกี้เราจอยกับเขาไม่ได้แล้วก็จะมาดู custom นะครับ อ่านี่นะคะเราอยู่กันในเซิร์ฟโคลิเซียมนะครับ ที่ตอนนั้นเราจอยกับคุณบอลแล้วมันเข้าไม่ได้ ใน part แรกนะครับ มันก็จะมีแบบไอ้ Blue เอส โอ เอส มาแกล้งกันนะครับ ไม่ผมไม่รู้ part ไหนผมกลัวเขาอยู่เนี่ยครับ อ่าผมลืมบอกครับชุดเกราะผมป้องกันสิบแปดแล้วครับ รวมทั้งหมดตัวทั้งตัวของผมป้องกัน ป้องกันอยู่ที่สี่สิบหกนะ ไปเริ่มกันเลย โอ้โห ชุดเกราะไม่แน่นหนา แล้วก็จะเอาปืนนี้ยิงไปครับ อืมอืมอืม อ่ะรับ ปืนนี้ดีนะครับ เอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ยังไง นี่นะครับ มันมันก็จะมีไม่ มันก็จะไม่มีให้กดนะ ไอเหมือนตอนนั้นนะคะอ่ะ หลับเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเอ มิสเตอร์คุกกี้ อืม เฮ้ย อืม โอ้โห อย่างยากเลยครับ ปืน ปืนนี้ก่อนจะอะ โอ้โห หุ่นเราโหดจริงนะครับ อ่า โอเค เฮ้ย มันพังหุ่น อืม โอ้ย ไม่ไม่ไม่ อ่า เราจะหลบนะครับ เจ็ตแพ็ค
กี่นาทีแล้ว เอส เอส
เพิ่งถ่ายเนี่ยครับ
คลิปที่
คลิปแรกเลยครับ
แต่ว่า เอส โอ เอส บอกว่าหนึ่งนาที
ไม่ อัน อันนั้นตัวอย่าง ตัวตัวอย่างถ่ายไปแล้วครับ
แต่ เอส โอ เอส บอกว่าคลิปที่หนึ่ง
เอ้ย
อีบ
เอ้ย เอ้ย ปืนใหม่นี่แบบอย่างห่วยเลยครับ ไม่อยากได้เลยอะ โอ้โห โอ้โห ตายอย่างยากเลยอะ ขอบอกนะครับ ปืนนี้เป็น flamethrower ยิงไกลไม่ได้ โอ้โห กระสุนหมดแล้วไง หากระสุนแล้วก็พุ่งลงไปเก็บ ไม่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  เขายังบิน โอ้โห พุ่งลงมายิงเราเลย อืม เราลองมันลงมาไม่งั้นก็ หา jetpack ใช้ครับ หา jetpack ใช้ผมว่าง่ายกว่า โอ้โห ไม่ก็สอย
กี่นาทีแล้วอ่ะ เอส โอเอส
ไม่ก็สอยเขาเลย
ห้านาทีแล้ว
อืม
อีกห้านาที
ใช่เราโดดแล้วยิง ยิง เอ้า มิสเตอร์คุกกี้ เออ เขาไม่อยู่นะครับ วันเดี๋ยวเราไปต่อเซิร์ฟอื่นนะครับ อยู่กันที่ด่าน Knife นะครับ ก็เราก็จะมาทดลองประสิทธิภาพค้อนทอนะครับ ว่ามันแบบโคตรโคตรแรงขนาดไหนครับ โอเค นั่นนะครับ คนหนึ่ง โอ้ย ขอโทษนะ อ้าว ไม่มีอ่ะ นี่ไง เอลจี อืม อืม อ่าโอเค จัดการได้อีกหนึ่ง อืม อ้าว มันอยู่ไหนอ่ะโอ้โห รวดเร็ว อืมอืมอ่ะ มัน นี่นะครับด่านนี้เราสามารถ โดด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 ขึ้นไปตรงนี้ได้เลย อย่างนี้เนี่ย เอา หนึ่ง โอ้โหต่อเซิร์ฟอื่นนี่นะครับอยู่ที่ด่าน Deadly Game นะคะ นี่เอาด่านอันนี้เลย ด่านนี้มันจะเหมือนแบบ Hunger Game อะไรอย่างนี้นะครับมา ห้าสิบเริ่มมันเริ่มที่จริงมันเริ่มจากสิบนะครับแต่ผมเข้าเร็ว โอ้นี่นะครับเรามันเราก็จะไม่ได้ใช้ชุดก่อนแต่ใช้ผ้าคลุมกับไอ้รองเท้าได้อะ โอเค อืม เหลือสี่คนในเซิร์ฟนะคะ นี่ครับเราก็จะได้แค่ปืนแบบพวกประเภทนี้ โดดไปที่ต้นไม้ตรงนั้น อือหือ ยากนะครับ เอ้ยเหลือสามคนแล้วอ่ะ เราจะพยายามขึ้นที่สูง นี่นะครับ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 อืม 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 โอ้โห ยากครับ โอ้โห เมื่อกี้เราเจอคนหนึ่งครับ เอ้า นั่นไง โดนแล้วครับ
นี่ชายกลางคงจะดุเป็นหลานชายนะสิ ถึงได้ร้อง
อือหือ
ดีแล้วล่ะจ้ะ มันจะได้เคลียร์เนื้อเคลียร์ตัวไม่ตีสนิทแม่หลานชาย
น้าชายมีธุระอะไร
ก็เกี่ยวกับพจมานนี่แหละ ปีนี้แม่เสียอกเสียใจเหลือเกินที่ยังไม่ความเมียใหม่ แม่แม่ของชายก็กำลังปลอบโยนอยู่ ชายกลางต้องรีบกลับไปตั้งแต่ต้นลม ก่อนที่มันจะรู้ความจริงตั้งแต่สลาชายก็ต้นลม
เอิม ไม่มันไม่ค่อยมีใครอยู่อ่ะ
เข้าใจผิด
เอ้ย หืม แย่ครับ ลงพื้น โอ้โห
หรือกลัวว่าน้าชายจะถูกปาดหน้าแบบนั้น
มันยังไม่เห็นแล้ว มันยังไม่เห็นแล้ว ยังไม่เห็นแล้ว ตรงนู้น
เป็นอะไรไหมคะ
อืม อืม อืม
ว่าเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะคุณพี่
อืม
เข้าใจผิด
อืม อืม เอ้ย
เข้าใจผิด
อืม เฮ้ย หนี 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 มันหนีครับ
โดยเฉพาะเรื่องของนางพจมานคนโสด แต่น้องเนี่ยไม่เข้าปลาตัวมันร้องไห้ออกไปแล้วคุณพี่ จริงแล้ว ที่น้องถึงกับหาทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม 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 ก้าม อืม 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 นี่ครับ
เรื่องของคุณเลเวล
เรากำลังตาม เอ้ย
เปลี่ยนแล้วสิคะ
เอ้ยเอ้ย
จะมากระเป๋าพระ
ไม่ไม่ไม่ อืมอืม
ดูดูดู
โอ้โห ใช้มีดที่แบบลำบากอะ yes อ้าว อ่า ได้แล้ว ต้องหากล่องชีวิตนะ โอ้ย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เอส โอ เอส ทำมาหมดเลย เอส โอ เอส กี่นาทีกี่นาทีละ
ยังยังไม่เกิน
ผมไม่เกินเลยละสิบสามนาทีแล้ว
เออขอ ขอโทษมันนะ
บ๊ายบายอย่างนี้เลย
เอ้ย
เลยตั้งสามนาทีละ S
Last Level Player มัน
O S
แป๊บนึงค่ะ
ได้แป๊บ S O S
มันอยู่ไหน
ถ้าฉันออกมาแล้วก็ดูไม่เหลือ ฉันจะปิดเอง
อืม Yes yes เย้ ชนะแล้ว นี่ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วพบกันใหม่ใน ไอซีซั่นหน้านะครับ เอ้ย ในตอน ในตอนที่สองของซีซั่นสองนะครับ บ๊ายบาย เย้